สวัสดีค่ะ พบกับซอนญ่าวาไรตี้ค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตกันเรื่องของวัคซีนโควิด-19 นะคะ เราอยากจะรู้ไหมคะว่ามีใครบ้างที่ฉีดวัคซีนยี่ห้อเดียวกับคนไทยค่ะสำหรับวัคซีน astrazeneca นะคะ 1. บอริส จอห์นสัน นายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะคะ 2. อังเกลา แมร์เคิล นายกรัฐมนตรีของเยอรมนีนะคะ 3. ชอง กัสแต็ก นายกรัฐมนตรีของฝรั่งเศส 4. จัสติน ทรูโด นายกรัฐมนตรีแคนาดานะคะ 5. มุนแจอิน ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ 6. สมเด็จฮุนเซน นายกรัฐมนตรีกัมพูชา 7. ซูเจินชาง นายกรัฐมนตรีไต้หวันค่ะ แล้วก็สำหรับวัคซีนซีโนแวคนะคะ 1. โจโค วิโดโดนะคะ ประธานาธิบดีอินโดนีเซีย 2. แครี ลัม หัวหน้าคณะผู้บริหารฮ่องกงนะคะ 3. เรเจป เทยิป เออร์โดอัน ประธานาธิบดีตุรกี 4. เซบาสเตียน พิเนรา ประธานาธิบดีชิลีนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า astrazeneca มีจำนวนกี่ประเทศนะคะ astrazeneca มีจำนวน 140 ประเทศนะคะซิโนแวคมีจำนวน 24 ประเทศนะคะไฟเซอร์มีจำนวน 92 ประเทศค่ะโมเดอร์นานะคะมีจำนวน 42 ประเทศสปุตนิกวีนะคะมีจำนวน 32 ประเทศจอห์นสันแอนด์จอห์นสันมีจำนวน 14 ประเทศนะคะแล้วก็ซิโนฟาร์มอู่ฮั่นมีจำนวน 2 ประเทศ แล้วก็ซิโนฟาร์มเป่ยจิงนะคะมีจำนวน 38 ประเทศค่ะ สรุปแล้วก็คือจากที่เราดูกันแล้วนะคะว่า astrazeneca มี 140 ประเทศนะคะ นั่นหมายความว่า 3 ใน 4 ของโลกฉีดวัคซีน astrazeneca เหมือนไทยนะคะ ถ้าเรารวมทั้ง 2 ยี่ห้อนะคะ astrazeneca และซิโนแวคก็จะเป็น 164 ประเทศ หรือเกือบทั่วโลกนะคะที่ฉีดวัคซีนเหมือนไทยนะคะ ก็คือ astrazeneca และซิโนแวคค่ะ ข้อมูลนี้นะคะก็ได้มาจาก Facebook ของคุณรัชดาธนาดิเรกนะคะ รองโฆษกรัฐบาลนะคะ รวมทั้ง ผู้จัดการออนไลน์ แล้วก็ ourworldindata.org นะคะซอนญ่าวาไรตี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ซอนญ่าวาไรตี้และรับฟังข่าวสารในช่วงต่อๆไปด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยและโชคดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ